ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับที่ว่าถ้าสมมุติเราไปเจอคนที่ถูกใจคนหนึ่งในเฟซและเรานัดไปกินข้าว และเขาปล่อยให้เรารอถึง1 ชั่วโมงและเขามาเจอแล้วก็ไม่ตรงปกอีกผมคิดว่า เขาอาจจะ มานั่งรอเราก่อนแล้วก็ได้ครับมานั่งรอเราที่ตรงที่เรานัดไว้ก่อนเพื่อที่จะมองหน้าตาเราว่าเราตรงปกหรือไม่พอเขารู้ว่าเราไม่ตรงปกเขาจึงคิดว่า เอ๊ะทำไมทำแบบนี้ในเมื่อนายก็ไม่ตรงปกฉันก็ไม่ตรงปกเหมือนกันฉันก็จะปล่อยให้นายรอไปก่อน1 ชั่วโมงและฉันค่อยมาเจออีกทีเราครับเราก็ควรยอมรับครับว่าในเมื่อเราไม่ตรงปกแล้วเขาไม่ตรงปกก็ต้องยอมรับครับว่า คนเราครับในเมื่อที่เลือกโกหกหรือทำอะไรแล้วก็ต้องยอมรับและปรับตัวให้เข้าครับ เช่นผมเนี่ยครับหรือเราที่ไม่ตรงปกอยู่แล้วครับหรือเราแบบว่าหน้าตาดีไม่เท่าตามที่เราโฆษณาไว้ แต่เราก็ต้องปรับตัวครับว่าที่เราทำเป็นเพราะอย่างนี้นะเราทำอะไรทำไมถึงเราต้อง มีการโกหกและเราก็ต้องพัฒนาตัวเองครับต่อไปครับเราจะไม่ใช้โปรไฟล์ที่ปลอมครับหรือเราจะไม่ใช้การที่ไม่ตรงปกครับเราจะพัฒนาตัวเองครับโดยการไปเสริมหล่อตัวเองครับอาจจะเป็นการนอนให้ดีขึ้นการใช้ครีม การแต่งหน้าครับหรือการ ทำผมครับให้เราดูดีขึ้นและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ ครับผมคิดว่าถ้าผมทำอย่างนี้ครับก็มันก็จะเป็นการที่ยกระดับตัวเองขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับและมันจะทำให้อีกฝ่ายครับรู้สึกดีครับ ครับแล้วก็ผมคิดว่าเราก็ อันนี้ครับถ้าเราทำแบบนี้ครับมันก็ดีครับแต่ผมมองในมุมมองฝ่ายหญิงครับทำไมเขาถึงปล่อยหรือให้เรารอครับ ผมคิดว่าเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันครับว่า เราไม่ตรงปกเราก็อยากหาผู้หนุ่มคนดีๆหน้าตาดีๆมาเป็นแฟนครับเพื่อที่จะได้ มีแบบว่าหน้าตาดีครับก็แบบคนนู้นจะได้มองเอ้ยแฟนเราหน้าตาดีเหมือนกันครับ เขาอาจจะเป็นกังวลว่าใช่ถ้าเราไม่ตรงปกเนี้ย เราจะไปหาคนอื่นอ่ะเขาจะยอมรับเราได้ไหม เขาอาจจะแบบ ในรูปเขาอาจจะสวยมากครับแต่ตัวจริงเขาจะไม่ได้สวยมากแต่ถามว่าไม่ตรงปกเนี่ย มันมีหลายแบบครับแต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ ครับ ผมคิดว่า อาจตรงการคำว่าไม่ตรงปกเนี่ยหรือปล่อยให้เวลารอเนี่ย มันก็มีอยู่สองปัจจัยครับมีปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในครับปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นคำว่า คือด้วยเวลาครับของฝ่ายหญิงที่มาไม่ทันหรือเขาติดธุระอะไรบางอย่างส่วนปัจจัยภายในครับอาจจะเป็นจิตใจที่เขาแบบว่า ไม่อยากจะมาพบเราครับแต่เขาก็ยังมีความ เขาก็ยังมีความที่จะมาครับและเราครับหรือเขายังไม่มั่นใจในตัวเองก็เลยทำให้การพบเจอของเราครับเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณครับ